นี่เอาใบมาเอาใบมารับเหรอ
เปลี่ยนใบ
มีลง YouTube หน่อย <laughs> เพื่อแบบใครไม่เห็นจ้างแรงงานนะ อัพค่าตัว
ไปกัน
เออ
เนี่ยดู นี่ห้องอ่ะ เออนี่ไปซื้อ เนี่ย แค่นี้ใบให้มันนั้นเฉย
รอนายกใหม่ค่อยทำงานไง ไม่ก็ครั้งนี้ก็อย่าเพิ่งเอาค่าแรงกันไปรอเบิกตอนนายกใหม่ เออ เดี๋ยวไปถึง ใช้คนงานทั้งหมด หกคนครับตัดหญ้า สอง สาม สี่ ห้า อ๋อใช้ห้าคนครับอันนี้เป็น เจ้าของสวน นี่ก็เป็นต้นมะขามที่ถูกตัดหญ้ารอบๆโคนต้นเรียบร้อยแล้วครับ เขาน่าจะจัดกันเป็นคนละแถว แถวใครแถวมันเลย ก็จะตัดโดยรอบโคนต้นครับส่วนไอ้ จุดเนี้ยที่ไม่ตัดก็เพราะว่าเดี๋ยว มันสามารถใช้รถรถไถครับไถได้ รถไถมันไม่สามารถเข้าโคนต้นได้เราเลยใช้คนงานในการตัดหญ้า รอบๆโคน ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก เมื่อวานตัดแล้ว วันหนึ่ง ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง วันนี้จะจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันน่าจะเสร็จ อืม